แพร และต่อ คู่รักจากกรุงเทพ เดินทางกลับมายังบ้านไม้สองชั้นเก่าแก่ที่ต่างจังหวัด เพื่อพักผ่อน และพายายไปหาหมอ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางสวนยาง ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นวันหยุดที่เงียบสงบ ยกเว้นความรู้สึกเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วบ้าน แม้ในวันที่อากาศภายนอกร้อนเอาอ้าว แพร ขวัญอ่อน และเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบางอย่างไม่ปกติ เพราะยายมักจะนั่งจ้องมุมห้องมืดๆ หรือกระซิบเบาๆคนเดียว แต่ต่อ ผู้มีเหตุผลยืนยันว่ามันเป็นแค่ความเหนื่อยล้าของแพร ค่ำคืนแรกที่พวกเขาพัก ฝนเริ่มตกลงมาอย่างหนัก จนกลายเป็นพายุพัดกระหน่ำหลังคา และทันใดนั้น ไฟฟ้าก็ดับทั้งบ้าน ต่อลงไปชั้นล่างเพื่อจัดการกับเบรกเกอร์ แพรอยู่ลำพังบนชั้นสอง ความมืดมิดไม่ได้มีแค่สีดำ แต่มีกลิ่น ความอับชื้น และฝุ่นผงของไม้เก่าผสมอยู่ด้วย เธอพยายามกดโทรศัพท์หาต่อ แต่สัญญาณขาดหายไปพร้อมกับความมืด เสียงบางอย่างก็ดังขึ้น มันคือเสียงขูด ดังมาจากทิศทางของห้องเก็บของเก่าที่สุดทางเดิน เสียงมันดังซ้ำๆ เหมือนเล็บที่ขูดไปกับพื้นไม้อย่างช้าๆ จงใจ และมีน้ำหนัก เมื่อแพรใช้ไฟฉายส่องลงไปที่ขอบประตู เธอก็เห็นร่องรอยสั้นๆ ที่ขูดอยู่บนพื้นไม้เก่าๆ เหมือนกับมีอะไรบางอย่าง พยายามจะออกมา รอยคราบและสมุดบันทึก ฝนยังคงตกต่อเนื่องในวันที่สอง ต่อออกไปส่งยายที่โรงพยาบาล แพรอยู่บ้านคนเดียว ความรู้สึกถูกจับตามองไม่ได้หายไป แต่ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกว่า มีใครบางคนอยู่หลังประตูเสมอ เธอตัดสินใจเข้าไปในห้องนอนของยาย และค้นเจอสมุดบันทึกปกหนังสีดำที่ถูกซ่อนไว้ใต้กล่องผ้าปูที่นอน เธอเปิดอ่านด้วยมือที่สั่นเทาว่า วันที่ สิบแปด กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ฝนตกหนักเหลือเกิน แก้วร้องไห้ทั้งคืน และพยายามจะหนีออกไปอีกครั้ง ฉันต้อง ฉันต้องขังเขาไว้ในนั้น เขาเกลียดเสียงฟ้าผ่า เขาเกลียดน้ำ ฉันใช้มันเป็นเครื่องป้องกัน แพรนั่งลงกับพื้นไม้ที่เย็นเฉียบเมื่อเธออ่านจบ เธอก็ได้ยินเสียงแก้วน้ำหล่นแตกดังโครมคราม มาจากห้องครัวที่เธอเพิ่งเดินผ่านมา แพรคลานเข่าไปที่ขอบประตูห้องนอน และสิ่งที่เธอเห็นคือรอยเท้าเปียก ที่มาจากไหนก็ไม่รู้ รอยเท้าเปียกนั้นหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าห้องเก็บของ และชี้กลับมาทางห้องนอนของเธอ ความร้อนในความเย็น เย็นวันนั้น ต่อกลับมาถึงบ้าน เขาติดตั้งกล้องวงจรปิดขนาดเล็กที่สามารถจับเซ็นเซอร์ความร้อนได้ แพรพยายามอธิบายเรื่องราวที่ค้นพบ แต่ต่อยังคงยึดมั่นในเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ทันทีที่ต่อชี้กล้องไปที่ประตูห้องเก็บของ สีบนหน้าจอก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จุดความร้อนสีแดงสด พุ่งขึ้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยของร่างกายมนุษย์ทั้งบ้าน แผ่ออกมาจากด้านในประตู ต่อที่เคยเชื่อในวิทยาศาสตร์ถึงกับนิ่งไป ต่อตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปในห้องที่ว่างเปล่า มีเพียงตุ๊กตาผ้าเก่าที่ถูกผูกมัดมือและเท้าด้วยเชือกขนน อยู่กลางห้อง เขามองจอแสดงผล จุดความร้อนยังอยู่ที่ตุ๊กตาตัวนั้น ทันใดนั้น ไฟฟ้ากลับมาสว่างวาบเอง โดยไม่มีใครแตะเบรกเกอร์ พร้อมกับเสียงยายที่แหบพร่าดังมาจากชั้นล่าง ต่อและแพรเรียบวิ่งลงไป แต่เมื่อต่อหยุดนิ่งอยู่กลางห้องโถง เขาหันกลับมาหาแพร ด้วยรอยยิ้มที่กว้างจนเกินจริง และดวงตาที่ว่างเปล่า ราวกับถูกถอดวิญญาณออกไป ต่อเอ่ยขึ้นว่า แพร มาอยู่กับแก้วนะ แก้วเหงามานานแล้ว แพรพยายามร้องขอให้ต่อต่อสู้ แต่มีเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาที่คล้ายเสียงของต่อ ดังมาแวบหนึ่งว่า หนีไป ก่อนที่เสียงจะเปลี่ยนไปเป็นเสียงของสิ่งอื่นอีกครั้ง ต่อพุ่งเข้ามาคว้าตัวแพรไว้ เขาลากเธอเข้าไปในห้องมืดเล็กๆ ที่ใช้เก็บของใต้บันได และปิดประตูขังเธอไว้ แพรคลานมือไปตามพื้น และสิ่งที่นิ้วของเธอสัมผัสได้คือความเย็นแบบกระดูก เธอส่องไฟฉายโทรศัพท์มือถือไปตามมุมห้อง และพบว่าแผ่นไม้พื้นผุผุถูกเปิดออก เผยให้เห็นโพรงดินด้านล่าง และในโพรงดินนั้น มีโครงกระดูกเล็กๆ ที่ถูกห่อด้วยผ้าห่มเก่าๆ แพรกรีดร้องด้วยความสยดสยอง เธอตระหนักว่ายายได้ซ่อนและกักขังน้องสาวฝาแฝดไว้ในบ้านหลังนี้ ในจังหวะนั้น เสียงรถยนต์ของยายก็ดังขึ้นที่หน้าบ้าน พร้อมกับเสียงเปิดประตูรถ เสียงฟ้าผ่าและการปลดปล่อย แพรทุบประตูห้องมืดจนหลุดออกมา พร้อมกับยายก้าวเข้ามาในห้องโถง ต่อ ร่างของแก้ว หันขวับไปหายายด้วยความเครียดแค้น พี่สาว ในที่สุดก็กลับมา ถึงเวลาที่พี่จะต้องชดใช้ แพรไม่รอช้า เธอวิ่งไปคว้าโอน้ำมนต์ที่ยายมักจะวางไว้มุมห้อง ในเสี้ยววินาทีที่ต่อกำลังจะแตะตัวยาย แพรสาดน้ำในโอนั้นใส่หน้าต่ออย่างแรง น้ำมนต์สัมผัสกับใบหน้าของต่อ และเขาก็กรีด เสียงกรีดร้องแหลมสูงราวกับโลหะถูกขูด ร่างของต่อชักกระตุกอย่างรุนแรง ในจังหวะนั้นเอง ฟ้าผ่าลงมาเสียงดังสนั่น แสงสีฟ้าแหลบแลบเข้ามาในห้อง เงาดำทมิฬพวยพุ่งออกมาจากร่างของต่อ เหมือนควันสีดำที่พยายามหลบหลีกจากแสงและเสียม มันคือวิญญาณของแก้วที่ถูกปลดปล่อยด้วยสิ่งที่เขากลัวที่สุด เงาดำนั้นพุ่งกลับไปยังห้องมืดใต้บันไดแล้วหายไป ยายทรุดตัวลงร้องไห้กอดต่อที่สลบไป ยายมองไปที่แพรด้วยน้ำตาแห่งความผิดบาปว่า ยายขอโทษ ยายเชื่อว่าหนูทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แก้วไม่ยอมอยู่คนเดียว ทันทีที่ฟ้าสว่างพอที่จะขับรถ แพรพายายและต่อออกจากบ้านหลังนั้น พวกเขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ต่อฟื้นตัวขึ้นมาและจำเรื่องราวไม่ได้เลย แต่เขาเริ่มมีอาการหวาดกลัวเสียงฟ้าร้องอย่างรุนแรงโดยไม่มีสาเหตุ และมักจะรู้สึกหนาวอยู่เสมอ แม้ในวันที่อากาศร้อน หลายสัปดาห์ต่อมาที่กรุงเทพ แพรยืนอยู่ด้านหลังต่อในขณะที่เขากำลังดูข่าวพยากรณ์อากาศ ที่รายงานว่าฝนกำลังจะตกหนัก แพรมองไปที่เงาสะท้อนของต่อในกระจกเงาติดผนัง เงาสะท้อนของต่อในกระจกนั้น ไม่ได้ทำตามการเคลื่อนไหวของต่ออย่างถูกต้องนัก และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ เงาสะท้อนนั้นกำลังยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของต่อ แต่เป็นรอยยิ้มที่กว้างจนเกินจริง และแววตาที่ว่างเปล่า แพรหายใจติดขัด เธอรู้ว่าแก้วไม่ได้อยู่ในบ้านเก่าที่ต่างจังหวัด แก้วแค่เปลี่ยนที่ซ่อน และรอคอยวันที่ฝนตกอีกครั้ง